สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านท่าเขาหมู่บ้านของผม ไปกันเลยครับ ที่นี่คือประตูสู่บ้านท่าเขา ถ้าทุกคนมาจากจังหวัดกระบี่ทางเรือทุกคนก็จะมาขึ้นที่ท่าเรือท่าเขาครับ ที่นี่สวยมากทุกคนสามารถถ่ายภาพ ก่อนไปเที่ยวรอบๆเกาะยาวนะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์เด็กๆชอบมาเล่นน้ำและกระโดดน้ำขอเชิญทุกคนมาเที่ยวเกาะยาวเยอะๆนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรักษาความสะอาดด้วยนะครับ